สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแมวน้องสาว แม่น้องสาวออกลูกห้าตัว เพิ่นกำลังตื่นนอนพี่น้อง เป็นตาแพงตาแพงมึงไว้ จ๊ะเอ๋ตื่นแล้วเหรอคะ ตื่นแล้วเหรอ หืม ตื่นแล้วเหรอ อุ้ย ยังง่วงนอนอยู่เลย นะ เป็นตาแพงพี่เป็นตาแพง สองตัวเนาะเพิ่นยังนอนอยู่พี่น้องห้าตัวทั้งเบิดนะคะพูดพูดตัวเพิ่นเพิ่นสิออกไปนำแม่แล้วเพิ่นเพิ่นไปอยู่นำแม่เพิ่นหน้าประตู เพิ่งพากันตื่น พากันตื่นกันนอนอีกพี่น้อง เพิ่นยังง่วงอยู่พี่น้อง นี่นะจ๊ะเอ๋พุ่นน่ะ นอนซะหลับตา นอนนอนนอนเออนอนนอน อืม แมวน้อยน่ารัก อืมอืม สองตัวนั้นยังนอนอยู่สามตัวผู้นี้ตื่นแล้วไปกวนหมู่ พุ่นพี่น้องเห็นบ่เพิ่นตื่นแล้วเพิ่นไปกวนหมู่ พุ่นเพิ่นไปปลุกหมู่ให้ตื่นเบิดเลยพุ่น
อืม
อืมพุ่นพุ่นเบิ่งเอาเพิ่นไปปลุกหมู่ เพิ่นอยากให้หมู่ตื่นมาเล่นนำเพิ่น อืม อ่าน ปลุกตื่นเบิดเลย น่ารักบ่พี่น้อง เมียวเขามีเมียวเมียว เมียวเมียว
ได้ยินเสียงเจ้าตื่นเลยไหมจะบอกเมียวตื่น
บอก เมียวอย่าเมาซีอันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้แม่เพิ่นพี่น้องเมาซี เมาซี จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ พี่น้องที่นอนเพิ่น อืม พากันตื่นแล้ว แค่นี้ก็นอจ้าอย่าพาเอ้ยถ่ายวิดีโอแล้วสักก่อนแป๊บหนึ่งเออ
สู้ อืม
แค่นี้ก็นอจ้าขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามนะคะ
มากินข้าวแล้วลูกมากินอาหารหนูเร็ว
น้องสาวกำลังจะให้อาหาร
มากินอาหารหนูเร็ว
อาหารแมวพี่น้อง
เขาเงียบใช่
Essen Frühstück คนตื่นมาเพิ่นก็กิน แม่ต้องกินบำรุงหลายๆเพราะว่าสิมีน้ำนมให้ลูกหลายๆพี่น้อง
กินได้หลายตอนนี้นะ
อืม
นี่นะ
นี่ตัวหนึ่งมามา ค่อมค่อม นี่ตัวหนึ่งพี่น้องเพิ่นลักลีอยู่นี่นี่เห็นบ่นี่ตัวดำๆมาแม่ มามามากินอาหารเช้ามาแล้วๆมาแล้วนั่นมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้อง มาแล้วเพิ่นผู้นี้ คนน่ะ จอบจอบมาหาโตทั้งเบิดพี่น้อง
ตื่นแล้วเหรอลูก
อืม
อืม
หาโต พุ่นเขาไปหยอกหมู่เลยบัดนี้
มากินข้าวได้มากินอาหารมาก่อน
อืม เอสเซน กินอยู่บ่จุน
กิน
อืม อ๋อเพิ่นก็สิพากันกิน
กินกิน
เพิ่นพากันกินอาหารเช้าพี่น้อง สามตัวเพิ่นยังนอนหลับปุ๋ยเลย
อ๋อใจเย็นลูกอยู่ตรงไหน
<laughs> พี่น้องเห็นบ่สามตัวนั้นหลับปุ๋ยอยู่นั่นนะหมุนกันอยู่นั่นนะ อืม
อืม
อืมนี่กำลังกิน อ่ะ เพิ่นเห็นแม่ เพิ่นเห็นแม่กินเพิ่นก็ลุกมากินนะ อืม
อันนี้ถุงเงิน
อืม
ถุงทองถุงเพชร
อืม ถุงเงินถุงทองถุงเพชรซื้อแมวเพิ่นก็ได้มหาโชคพี่น้องมหาเศรษฐีซื้อแมวน้องสาวก็มีแต่
มหาสุขมหาเศรษฐี
มีแต่ซื้อคักๆเด้พี่น้องฟังเอาเด้อ นี่ พูนโอ้ยังบ่ทันตื่นเลยนะ
นี่ตื่นตื่นแต่ดึกแล้วมากินแต่ดึกก่อนหมู่
บ่
ซึ่งถุงเงิน
โอ้สภาพเพิ่นตุ้ยจุนเนาะสิตุ้ยกว่าหมู่
อืม มันตุ้ยมันกินกินตัวนี้นะ
เออแม่นอยู่อลุยอยู่
มันในตัวนี้มันออกก้นหมู่ไอ้ได้ถุงเงินนี่เอ้ย
อืมนั่นเห็นบ่พี่น้องตัวสีขาวนะ
อืม
กินเก่งเพิ่นตื่นมากินแต่เช้าน้องสาวว่า
มาอุ้มฉันอืม
อืม
ว่าจะมันกิน
เงินถุงทองอืม
แค่ตัวนี้กินแล้วมันง่าย
แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามพี่ใหม่อย่าลืม ซับสไครบ์ กดไลค์ให้พี่ใหม่ด้วยนะคะ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆค่ะ บ๊ายบาย